เมสัน กรีนวูดดาวยิงเท้าคม พร้อมกลับไปค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง แต่มีข้อแม้เดียวเท่านั้น เมสัน กรีนวูดกองหน้าชาวอังกฤษ พร้อมที่จะกลับมาค้าแข้งกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง แต่มีข้อแม้ว่าทีมจะต้องมอบโอกาสให้เขาลงสนาม สำหรับกรีนวูดถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยให้เกตาเฟยืมตัวไปใช้งานจนจบฤดูกาลนี้ และกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมซัดไปแล้ว ห้า ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบเอ็ด นัดในลาลีกาสเปนฤดูกาลนี้ จนทำให้ได้รับความสนใจจากบรรดาสโมสรใหญ่ในลาลีการวมไปถึงบาร์เซโลนา อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดระบุว่ากรีนวูดพร้อมจะปฏิเสธทุกข้อเสนอและกลับไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง ถ้าเขาได้รับคำสัญญาว่าจะได้รับโอกาสลงเล่น เพราะเขารู้สึกว่าตัวเองยังมีอะไรที่ต้องตอบแทนแฟนบอลของปีศาจแดงอีกมาก ที่คอยสนับสนุนเขามาตลอดรวมไปถึงเอริกเทนฮากที่ยังไม่มีโอกาสได้ใช้งานเขา